สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Gamesixtv อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา อธิบายเรื่อง Innerway ครับ Inter In Innerway ครับไม่ใช่ Interway นะครับ Innerway สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยเราจะใส่แบบไหนดีนะครับสำหรับผมถ้าเรา ต้องมาดูเกียร์ก่อนนะครับว่าเราจะใช้เกียร์แบบไหนนะครับ เนี่ยครับเราจะใช้พวกอาวุธแบบไหนดีฮะ <coughs> ถ้าเราต้องการที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวดาบยาวอ่ะ ตัวดาบยาวนี้ใช่ไหม เราจะเลือกอันไหนดีถูกไหมครับ จริงๆอ่ะเราสามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนแบบไม่รู้หรือว่าไม่ได้สังเกตนะครับ อ่ะ ลองมาดูกันก่อนเลย อย่างแรกเนี่ยครับอ่า sword mob เนี่ยเห็นปะอันเนี้ยคือมันมัน buff อะไรถูกไหมครับ เราลองกดตรงนี้ครับ เห็นปะ name nameless sword นะครับ มันก็คือแบบอันเนี้ยดาบแบบ ดาบแบบไร้ชื่อ อันเนี้ยอารมณ์แบบเวนั้นนะเออ เนี่ย อารมณ์แบบเวเนี่ยเออก็ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยถ้าเราถ้าอยากรู้ว่ามันมัน buff อะไรอีกเห็นไหมครับ แต่ละอย่างก็คือมันจะ buff ไม่เหมือนกันนะครับ บางบางอันมันคือ buff ตรงตัวของอ่าของอาวุธนั้นเลยนะครับ อ่า ประมาณนั้น เนี่ยครับ ตามนี้เลย แบบง่ายๆเลยแบบรวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเราอยากรู้ว่ามัน buff ของอะไรนะครับ อันนี้เห็นไหมถ้าอยากรู้ว่าอันเนี้ยที่เราใส่อยู่เนี่ยมัน buff อะไรเรากดตรงนี้ดูได้เลยครับ เห็นปะ นี่ buff ดาบคู่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลย นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ buff อะไรเอ่ย อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ buff ดาบใหญ่ถูกไหมฮะ เนี่ยง่ายๆเลยครับ ส่วนอัน อ่า อันสีม่วงครับ อันสีม่วงมันก็คือเหมือนเป็น อ่า เขาเรียกว่า debuff debuff ไม่เหมือน ไม่เหมือน อ่า ไม่เหมือนพวกอันนี้นะครับ เนี่ยไม่เหมือนพวกอันนี้นะครับ อันนี้คือมันจะ buff ตรงตัวของมันเลย อันนี้จะเป็น debuff ที่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกสายอะไรประมาณนั้น อ่า พวกสีม่วงสีฟ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ buff อย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยครับ เนี่ย อันนี้ก็ buff damage จริงเราอ่านตรงนี้เลยก็ได้ครับ อย่าง buff damage boost อะไรพวกนี้เห็นไหม ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็อธิบายแบบสั้นๆ แบบเข้าใจแบบรวดเร็วนะครับสำหรับคนที่ไม่อยาก แบบว่าฟังคลิปนานๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าอันไหนที่มัน buff อะไรหรือว่าเราต้องการที่จะหาของชิ้นนี้ถูกไหมครับเนี่ยผมจะหาของชิ้นนี้ เรากดไปที่ตรงนี้ได้เลยครับ เกมมันค่อนข้างที่จะบอกจุด ให้เราให้เราไปหานะครับ เนี่ยเห็นไหม ปึ้มเห็นไหม มันก็จะบอกว่ามันหาจากตรงนี้นะ เราก็ต้องมา ทำ quest ตรงนี้ให้จบแล้วเราก็จะสามารถที่จะ ได้รับ อ่าเขาเรียกว่าผมเรียกว่ารูนได้ไหมอ่ะมันมันเหมือนเป็นรูนที่เอาไว้ใส่เพิ่ม buff อะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้ครับ อยากได้อันไหนเราก็สามารถกดมาปลดล็อกมันได้เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ และเจอกัน บ๊ายบายครับ